สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่หมีจะมารีวิวชาบูหมาล่าแบบพกพากันนะคะ ค่ะ ตัวนี้ก็คือซื้อมาจากช้อปปี้เลย ราคากล่องละ 79 บาท ก็คือมันจะมีหลายๆรสชาติ ราคาก็จะต่างกันไป ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ถูกที่สุดนะ แม่ก็ได้มาในราคา 79 บาทนั่นเอง ค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูเลยนะว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง ซึ่งแม่บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าอยากลองกินมานานแล้ว จ้า ในกล่องเปิดออกมาก็จะมีถุงแรกเลย ถุงนี้จะเป็นพวกเครื่องต่างๆนะคะ อันนี้เราสั่งแบบหมาล่าสุดคุ้มมานะ ก็จะมีตะเกียบมาให้ด้วย แต่ว่าค่อนข้างสั้นเนาะ คีบยากหน่อย ถุงนี้ก็จะเป็นเส้นค่ะ เปิดมาอีกชั้นนะ ชั้นล่างก็จะมีถุงนี้จะเป็นซอสนะ แล้วก็อีกถุงหนึ่งเนี่ยเขาน่าจะเป็นถุงที่เอาไว้ทำความร้อนเนาะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่าอยู่ที่ไหนก็กินได้นะ ไม่ต้องมีเตาแก๊ส เลิศมาก ค่ะ ทีนี้เราก็มาแกะพวกเครื่องต่างๆก่อนเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นนะ ใส่ลงไปในถ้วยสีขาวเนาะ นี่แกะเส้นแล้วก็แกะเครื่อง สุดคุ้มนะ ก็จะไม่มีเนื้อสัตว์นะ แม่ดูแล้วก็จะมีรากบัว แล้วก็มีเหมือนพวกสมุนไพรจีนผักจีนหรือเปล่า สาหร่ายคอมบุอะไรแบบนี้ นี่ แล้วก็ใส่พริกหม่าล่าลงไป แต่ว่าแม่เป็นคนทานเผ็ดไม่ค่อยเก่งนะคะ ก็เลยขอใส่ครึ่งซองก่อนเนาะ อันนี้เราไม่ชัวร์ว่าเรากินเผ็ดได้แค่ไหน เราก็ใส่สักครึ่งนึงก่อนนะ ถ้าไม่พอก็ค่อยเติมทีหลังได้ แล้วก็ใส่น้ำลงไปนะ น้ำสะอาดเลย แม่ใส่ลงไปให้มันถึงขีดขอบด้านบนนะคะของถ้วย เห็นไหมเอ่ย ส่วนถ้วยด้านล่างสีแดงนะ เราก็ฉีกซองของมันออกก่อน ฉีกออกมามันก็จะเป็นตัวทำความร้อนสีขาวนะ ก็ใส่ลงไปแล้วก็เทน้ำตามเลยนะคะ แม่ใช้น้ำปริมาณเท่ากันกับด้านบนนะ วางซ้อนถ้วยปิดฝา แค่นี้เองรอ 15 นาทีจ้า เห็นไหมว่ามันจะเดือดเลย มีเสียงเดือดด้วย ระหว่างที่เรารอ 15 นาทีเนี่ย เราก็มาทำพวกเครื่องต่างๆที่เราอยากจะแอดเพิ่มลงไปเนาะ วันนี้แม่ก็ใส่ไส้กรอกรมควัน นี่ก็บ้างๆหน่อยมันจะได้สวยๆนะคะ นี่สวยมาก ค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปทอดก่อนเนาะ เพราะว่า 15 นาทีเรามีเวลารอ แล้วก็เตรียมนั่นเตรียมนี่ได้ ทอดไส้กรอกแล้วก็อยากกินเห็ดเข็มทองด้วย เพราะมันหนึบๆกรึบๆเข้ากับหม่าล่าดีจ้ะ อันนี้ก็อยากให้ดูเลยนะคะว่ามีควันขึ้นมาจริงๆ มันร้อนจริงๆนะจ๊ะ ครบ 15 นาทีแล้วเราก็มาเปิดฝากันได้เลยหิวแล้ว แต่ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่ามันร้อนจริงๆนะคะ ตัวนี้จะมีไอน้ำด้วยเวลาเปิดฝาระวังนะ นี่ จะได้ชาบูซุปหม่าล่าแบบนี้เลยอร่อยมากๆ ส่วนเส้นเขาเนี่ยดีมากๆเลยค่ะ นุ่มหนึบหนับจริงๆนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็เติมเครื่องต่างๆลงไป เป็นอันเสร็จแล้ว อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ให้แม่เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ